ค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้มาอยู่กับช่องบอลแชนแนลอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ น้องบอลลี่สิพาไปเที่ยวเชียงคาน ตอนนี้นะคะ ขับรถมาได้ประมาณ 70 กว่ากิโลนะคะ เพิ่งถึงนี่เลย ผานกเค้านะคะ ทุกคนค่ะ อยู่ตรงใกล้ๆกับภูผาม่าน มื้อนี้ก็สิพาไปเที่ยว เป็นฟีล 1 คืน 2 วัน ไปกันค่ะ ขึ้นรถไปเลย นี่ค่ะ น้องแฮปปี้ เห็นไหม ท้องฟ้าสวยมาก นี่คือผู้ร่วมทริปกับเราในวันนี้นะคะ เราไม่ได้ขับค่ะ นี่ผานกเค้าข้างหลังเห็นปะ นั่นแหละ โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันใหม่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้มันก็เป็นช่วงแบบว่าวันหยุด 4 มื้อเนาะ แล้วตอนนี้เฮาขับรถมาอยู่ ซึ่งตอนนี้รถติดมาก เหตุเกิดจากรถดินคว่ำ เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ใดที่สิเดินทางไปแบบว่าแลนมงแลนไม้ ไปหาผู้ชาย ไปเยี่ยมมารุโกจังกุโกโก หรือว่าสิไปแบบว่าลันลาชายคาชายทะเลนั่นนู่นนี่ ไปจิบไปหยังสิก็ต้องระมัดระวังตัว เวลาขับรถยนต์นี่เป็นไปได้ใส่หมวกกันน็อกพร้อม ใส่หมวกกันน็อกเลยค่ะ สวมหมวกกันน็อกเลยค่ะ บ่คือหมู่ค่ะ ฉันปลอดภัย นี่ใส่ไว้เลย เชฟเบล เชฟเบลปุ๊บ แล้วก็สวมหมวกกันน็อกด้วย เพื่อความปัง เห็นบ่ อันเนาะ อันยับหัวเข่านี่แหม คือเวลาขี่จักรยานน่ะ เตรียมตัวพร้อมทุกเหตุการณ์ทุกเมื่อ เพราะว่าอุบัติเหตุบ่แม่นว่ามันสิแบบว่า อีกนิดนึงจะรถล้มนะ มันบอกบ่ได้ อุบัติเหตุมันเกิดได้ทุกเมื่อ เข้าใจบ่ เพราะฉะนั้นต้องรู้จักระมัดระวังโต บ่ระวังเจ้าของกับผู้อื่นก็บ่สามารถที่สิมาระวังได้ แต่ว่าวิวดีนะ วิวออกข้างนอก เห็นไหม เห็นภูเขาไหม เห็นบ่ น่ะ เห็นบ่ เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเซียนโล นะคะ ทุกคนค่ะ เมืองเลยเจอกันได้เลยนะคะ วันนี้วันที่ 5 เราอาจลงคลิปอีกทีวันที่ 10 <laughs> เราถ่ายไว้เฉยๆ นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพอไปถึงใกล้ๆ บอลจะถ่ายให้ดูว่ารถมันล้มเป็นแบบใดอะไรยังไง เป็นรายการแบบน่ากลัว เพราะฉะนั้นต้องระวัง ต้องรู้จักระวังเจ้าของ อย่างที่บอกละ แม่นขับรถใหญ่ รถกระบะ รถเก๋งอย่างสิก็ต้องใส่หมวกกันน็อกไว้คือเก่า ป้องกันไว้ กันไว้ดีกว่าแก้ นี่เวลาขับรถห้ามยื่นมือ และก็ที่สำคัญกฎจราจรในการขับรถ เดี๋ยวตั้งกล้องบอกขับก่อนเนอะ เวลาขับรถนี่มันสิมีอันหาลางคนไปเที่ยวคนขับมอไซค์สิแหม แล้วคนทางหน้าสิสูบยางสินะ อย่าหาทำ เข้าใจบ่ อย่าหาทำ เพราะว่ามันสร้างความแบบเดือดร้อนให้กับผู้อื่น หาลางคนแบบเหม็นยาสูบคือกูนี่ผู้หนึ่ง แล้วก็ขับรถไปนี่ห้ามเอาขยะถิ่มออกมาพร้อม ยามถนนใหญ่นั่นนู่นนี่นั่น ยำไว้ในปากนั่น คันสมมุติว่าบ่มีหม่องถิ่มมัน เอาปากนั่นยำไว้ เข้าใจบ่ อย่าหาทำนะ เพราะว่ามันสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น โอเค เจอกันเมืองเลยแล้วก็แล้วกัน <laughs> เมื่อยเบา
เอาไม่อย่าซุ่มอย่าซุ่ม
เดี๋ ยวตัดออกก็ได้ค่ะ
อย่าซุ่ม
หุบเข้าก็ได้ค่ะ คนนี้เห็นไหมมันเป็นแบบนี้นี่ต้องระวังกันด้วยนะคะเพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายมากนะคะตำรวจอย่างกับมา ค่ะตอนนี้เราถึงแล้วนะคะห้องพักก็เป็น feel แบบในป่าในเขา feel บ้านหนอทอง ทางนี้ก็จะเป็นสวนบักนาว ภูเขาวิวด้านหลังได้มากเดี๋ยวจะพาไปดูวิวแต่ว่าห้องพักก็ได้เหมือนสร้างใหม่แต่ว่ามันอยู่ในแหมขั้นพอสังเกตก็คือบ่เห็นสิแหมคือต้องสังเกตเบื้องข้างหลังนำบักจับนำบางอย่างก็บ่รู้ นี่ละเงาเงาสิมานั่งห้อยขาอยู่นี่
แต่มันก็ดูเป็นส่วนตัวดีอย่างน้อยก็ห่าง
ห่างค่ะ
เหมือนเป็นของตัวเอง
คิดว่าบ้านผัวกันแล้วกันนอนบ้านผัวเด้อ เปิดกระจกได้สูบ่เป็นอย่างก็แล้วแต่รีวิวไปค่ะขออนุญาตไปก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันในห้องนะ นะ feel ยูทูบเบอร์ไปพบกับ1 2 3เนี่ยนะ อุตส่าห์ว่าสิแบบเปิดฉากแบบน่ารักหวานๆนะใช่ไหม
ไม่ค่ะมันเปิดไม่ได้เลย
เปิดประตูบ่เป็น ทุกคนมันเปิดประตูยังไงอ่ะ
นี่มันเป็นรางเดี๋ยวเรา
มันสูดแบบนี้หรือเปล่าคะ
มันก็เปิดได้
แบบนี้สู้เดี๋ยวตอนแรกว่าสิเปิดนี่ ว้าว ดอกไม้ยังไม่เกิดนะแต่ว่าวิวดีมากชิงช่า เพื่อนบ้านกับยูนี่เพื่อนบ้านกับยูนี่1 2อะไรก็ว่าไป อุเลิศนะดูสิ
เราเดินมาตรงนี้ไปชิงช้าได้
ได้ค่ะ แล้วตอนแบบ5 โมง 6 โมงก็แบบ ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มมันก็ย่างไปพูด เพราะว่าตอนนั้นก็บ้านเช่าเหมือนกันทุกคนดูวิวดีมาก เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ ตอนนั้นก็เป็นบักนาวผู้ใดแบบ อยากกินส้มเปรี้ยวอย่างสิก็ไปเอา
บักฮง
ผู้ใดอยากกินบักฮวงบักหยังบักดาวเรืองดาวหยังผู้ใดอยากกินดอกดาวเรืองก็มากิน
หน้าบ้านมีกล้วยอีก
สำนันตัว งามเลิศ very good คุ้ม600 บาท บ้านสวนตากับ บ้านสวนตากับยายใครมาเที่ยวเชียงคานนะคะแนะนำเลยอันนี้ไม่ได้เงิน
บ้านสวนคุณตาคุณยาย
บ้านสวนคุณตาคุณยาย ก็ราคา600 บาทนะคะมีเบอร์ติดต่อด้วย
เป็นกระดาษ
Wi-Fi ด้วยค่ะ600 บาทแล้ว ถ้าสมมติว่าแต่
มีแบบเครื่องดื่มด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะแต่มันอยู่นอกถนนคนเดิน2 กิโล
ไม่ไกลไม่ไกล
ได้อยู่ห้องน้ำก็คือแบบ ก็โอเคอยู่ ก็เพราะแบบจนโพ โอเคค่ะ ขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะ สัก10 ชั่วโมง บ๊ายบายค่ะ ได้ยังวะ อ่ะ โอเคค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอาบน้ำเสร็จแล้ว ขออนุญาตตั้งกล้องก่อน ปึ๊บ ปึ๊บน่าเห็นไหม อาจจะแบบอุจจาตาแน่นิดนึง เพราะว่าเขาแบบ เออนั่น เห็นบ่ล่ะ เฮ้ยนอหามึงเอ้ยวะ นี่ รีวิวเที่ยวเชียงคานนะจ๊ะ vlog วันนี้ก็คือเป็นแบบรีวิวแบบตามสไตล์นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปัดคิ้วก่อนเห็นไหมข้างนี้ปัดข้างนี้ไม่ปัด แต่ว่าเขาสิไม่ได้ปัดตั้งอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าเขาคิดว่าแบบเขาปัดหน่อยๆพอไม่ต้องปัดอย่างไร แค่คิ้วมันดูแบบเป็นทรง แต่ว่าอย่าปัดให้มันค่อนนะ ถ้ามันค่อนแล้วมันดูแบบ มันดูโป๊ะนะ มันดูตลกเข้าใจ แค่นี้พอไม่ต้องอย่างไร แต่จำไว้นะว่าอย่าเป็นก้อน เพราะว่าถ้าเป็นก้อนปุ๊บตลกเขาห้ามปัดตลก นี่คือทาแป้งทาอะไรเรียบร้อยแล้วนะ แบบนี้ไงเขาต้องการฉ่ำมากกว่านี้ ปึ๊บ จูบพร้อม ทาลิปปึ๊บแล้วจูบ แบบนี้ปึ๊บ ทาลิปไปเลย เดี๋ยวไปเอานี่ก่อน แป๊บหนึ่ง เกือบจะหมดปาก เอาแค่ครึ่งหนึ่งพอ ข้างบน มันจะเห็นปากเขาดูแบบ เห็นไหมดูฉ่ำ ดูสุขภาพดีนะคะ แค่ตรงนี้แล้วก็ด้านล่างนะคะ มันปากเราโปโปอะค่ะ ด้านล่างลงมานิดนึง ขออนุญาตนะคะ แป๊บนึงนะคะ เพื่อนๆ นี่ ด้านใน ด้านข้างนิดนึง ด้านข้างนี่คือแตะๆเอานะคะ อย่าสะล่อนะ อย่าสะล่อให้มันเจิดนะเข้าใจไหม ถ้าใครอยากปากดูแบบดูอวบดูอิ่มดูปากดูเบิร์นดูใหญ่นะคะ โดยที่ไม่ต้องฉีดปากหรือฉีดฟิลเลอร์ ใช้ลิปกลอสในการทาให้มันเจิด เจิดเหมือนบั้งไฟอะค่ะ เจิดขึ้นให้มันเหนือบริเวณปากจริงเราสักประมาณ2 เมตรครึ่งให้มันถึงรูจมูกอะค่ะ ถ้าทาปากถึงรูจมูกคือแบบ <laughs> คือคนปากสุขภาพดีนะคะ เพราะฉะนั้นการทาปากเราต้องนี่วัดนิ้วเลย2 นิ้ว ทาขึ้นมาเลยถึงรูจมูก ปากจะได้ดูเบิร์นดูฉ่ำคือฝรั่งนะคะ เห็นไหม นี่ เห็นไหม นิดนึงนะคะ อย่าเยอะมากเหมือนบอลก็ได้แต่บอลเป็นคนแบบชอบเกินอะเกินคนนั่นสิแม่เข้าใจบอลต่อไปเขาก็ต้องทาขีตาแร่เขาจะมาเป็นผู้สาวกินโตแห้งมาได้ เขาต้องทาขีตาแร่ฉีดน้ำหอม ช่ำๆตัว เดี๋ยวเด้อ หาก่อน สิละมักเฮ็ดเสีย จะเป็นยังไปอองซีสไปค่ะเดี๋ยวเขาแต่งตัวเสร็จแล้วเขาจะเจอกันใหม่ ยังที่ไปถ่ายรูปไปนั่นนู่นนี่ต่ออยู่อุ้ย หลายอย่าง ไปบ๊ายบายแอนพี่น้องค่ะตอนนี้เรากำลังจะไป เชียงคานไปถนนคนเดินเชียงคานกันนะคะเราแต่งตัวเสร็จแล้วเมื่อกี้เราถ่ายรูปเสร็จแล้วอุ้ยตรงนี้ อุ้ย สวยหวานน่ารัก ทุกคนเดี๋ยวเราขออนุญาตไปเชียงคานก่อนเพราะว่าฮอนปุ๊บเดี๋ยวบัตรไทยเบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะขออนุญาตนั่งรถก่อนสักประมาณ1 ชั่วโมงนะคะคนเยอะมากทุกคนตอนนี้คือบอทันในฮอดยูรถติดมาก ตอนแรกก็คิดว่าขี่เฮลิคอปเตอร์ล่ะแต่ว่าโอ้มันดูเกินคนไปหรือเปล่าอย่างสินะก็เลยเอานั่งรถธรรมดาไปก็กันแบบชิลๆสไตล์แองเจลีน่าน้องแองเจลีน่าก็รู้สึกว่า มันก็ดีนะได้วิวธรรมชาติดีเอาชานชาลาที่1ที่2แสดงว่าเคยเป็นสถานีรถไฟเก่าด้วยนี่ค่ะ
น่าจะ
เนี่ยเพราะมันเป็นชานชาลาที่1ที่2อย่างสินะผู้ใดอยู่จังหวัดเลยก็คอมเมนต์มาให้เบิ่งในเด้อจ้าเพราะว่าตอนนี้ท้าปากเหลี่ยมคือคนปากมาทอกันนี่แล้วตอนนี้ปกติก็มาทอกันอยู่แล้ว <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาต บอกดอกไปเลย นี้เราก็ถึงแล้วนะคะจอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าการจอดรถนี่คือกสิมีความยากแน่นิดนึงว่าถึงนี้ยากมากเลยแต่ว่าก็มีคุณตำรวจจราจรอย่างมาซอยโบก นิดนึง นะเห็นบอได้ยินเสียงเพิ่นบีบปีบปากบอนั่นล่ะเราก็ต้องเดินลงไปในซอยเพราะว่ารถเยอะมากสำหรับช่วงเทศกาลนะคะ เดี๋ยวพอถึงแล้วเดี๋ยวมันจะถ่ายให้ดูใหม่อีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตยางก่อนเพราะว่ารู้สึกว่า ขาสีลงลุงแล้ว มีบริการจุดจอดมีอย่างสำหรับผู้ใดมาก็คือเขาได้เลยแล้วแต่สิทันประทันอันนั้นอีกประเด็นหนึ่ง ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ริมโขงแล้ว เช่า100ต่อชั่วโมง ตอนแรกเขาจะมีมาเช่า100ชั่วโมง ตอนนี้เราได้ของแล้วเยอะมากเลยเห็นไหมได้ของมากลายค่ะค้นก็หลายค่ะอังแอดแออัดแต่ว่ามาตอนนี้กะสิเป็นบรรยากาศแบบเย็นๆแต่ถ้าสมมติมาตอนแบบ ไวๆก็บอกนะบนมาไวโพดมันก็เลยแบบ ร้อน ใช่ไปรูปนั่นรูปนี่ของกินเยอะมาก เสื้อผ้าก็เยอะ แต่สิบ่ค่อยหลายหลายปานใด feel ตลาดนัดบ้านเฮาแค่มีแบบ
บ้านเก่า
มีบ้านเก่ามีอย่างไรว่าคนละ feel กันนั่นสินะแต่ถ้าแนวกินก็คือบ้านเฮาล่ะเมี่ยงแน่ กุ้งก็ไปตัวเอาน้ำสาน้ำแล้วก็มาเสียบไม้ <laughs> กับปิ้งอีกับปูน้อยอหย่างสินะ
ตรงนี้น่าถ่าย
โอเคค่ะ เดี๋ยว เราจะ เฮาก็ไปเจอกันอยู่ที่พักกันแล้วกัน เราจะสิสรุปแค่เดียวจบ
อุ้ยบอลป้าต้นอันนั้น
ขอเดินก่อนนะคะ คนตอนนี้คือมืดมากแล้ว เมื่อยแหงเดินประมาณ3 โลได้
ไปกับหก
ไปกับ6ค่ะ ตอนไปนี่โอ๊ย ชิวๆตอนไปนี่ชิวๆตอนกลับนี่โอ๊ย รับบทนางเซ ขึ้น BMW แป๊บนะคะ
ลุงเขาบอกว่าเลี้ยวซ้ายไปเลยอ่ะ
โอเค งั้นเราก็เลี้ยวซ้ายไปเลย
กลับก่อน
โอเคค่ะ
สตาร์ทรถ
ทุกคน ตอนนี้คือเราไม่รู้ว่า อ๋อ เราไม่รู้ว่า มันไปทางไหนได้บ้าง ซึ่งมันว่าเป็นบ้านเฮาแต่ถ้าเป็นบ้านเฮาปื้มพัสซิลูมมาละ ร้อนมาก นี่แหละทริปเมืองเลยนะคะ เชียงคานก็โอเคอยู่บรรยากาศโอเค ผู้ชายดี ผู้ชายเมืองเลยเป็นตาแซ่บแห้งเว้ยวิทยุหามือกูตื่นเบิด ผู้ชายเมืองเลยเป็นตาแซ่บเป็นตาดูดเป็นตาจูบเป็นตาหอมเป็นตาเลิศ เมืองเลยนี่คือที่สุด ผู้ใดเป็นผู้ว่าเมืองเลย หรือว่าเป็นอันเกย์ลูกเมืองเลยจังซี่นะอยากมามักกับฉันนี่สามารถมามักได้ มีเงินเดือนให้อีหลี มีเงินเดือนให้
น้ำมันเชื้อเพลิงเหลือน้อย กรุณาแวะเติมน้ำมัน ลมยางล้อหลังซ้ายผิดปกติโปรดทำการตรวจเช็คที่ศูนย์บริการ
อีหยังเนาะบัดนี้ อีหยังเนาะบัดนี้เนาะ
เสียงดังมาก เสียงดังมากเสียงรถ
โอเคค่ะทุกคนค่ะ โอ้